แต่ว่ามันมีบางคำพูดบางประโยคที่เคลียร์กันแล้วมันรู้สึกมันเอ้ยมันมันกระทบจิตใจเรามันเสียใจอ่ะพี่น็อต
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆนะฮะแล้วก็ด้อมจิ้นของสาวเบสนะฮะแล้วก็หนุ่มแพทริกนี่แหละคุณผู้ชมโอ้โหอกหักกันไปตามๆกันเลยคุณผู้ชมฮะหลังจากที่จู่ๆเนี่ยสาวเบสนะฮะเขาก็ลบรูปทิ้งหมดเลย ลบรูปคู่ unfollow ไอ จี นะหนุ่มแพทริก หมดเลยเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็จู่ๆก็ตอนแรกเนี่ยนะฮะจะไปออกในรายการแฉเนี่ยไปออกงานคู่กันนะก็จะมีทั้งสาวเบสแล้วก็หนุ่มแพทริกใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่านะฮะก็ทางด้านสาวเบสไปออกงานคนเดียวโอ้โหงานนี้ชัดเจนชัดเจนแน่นอนฮะว่าโอ้มีปัญหากันแน่นอนซึ่งล่าสุดครับสาวเบสนะฮะเคลียร์ทุกปมทุกดราม่านะทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นในรายการแฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลกันยกใหญ่เลยนะครับเมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดมอบหมายการบ้านมีเรื่องให้เผือกนะฮะว่ามีดาราสาวเนี่ย unfollow ลบรูปลบคลิปที่ลงกับผู้แล้วนะนะฮะซึ่งเจ๊มอยเนี่ยก็บอกว่าทำตรูฟินแฟนคลับอินได้ไม่นานล่าสุดลูกสาวตรู unfollow ลบรูปลบคลิปที่ลงกับผู้แล้วนะอีแฟนคลับทั้งหลายก็ระส่ำกันหมดเรื่องเดียวที่น้องถอยคือเรื่องผู้หญิงแฟนคลับกล่าวตรูต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนก็ต้องการคนตบไหล่เพราะไม่มีความสำเร็จใดคู่ควรกับความโดดเดี่ยว แฮชแท็ก อีพิมเมียผู้ทั้งวงการ จนกระทั่งงานนี้นะฮะก็ต้องทำเอาแฟนคลับนะฮะที่เป็นด้อมจิ้นเนี่ยคุณผู้ชมของแพทริกปวริศกับสาวเบสรักวณีนะฮะถึงกับลมจับกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะหลังจากที่หวยเนี่ยดันมาออกที่คู่นี้นะเพราะว่าจู่ๆเนี่ยสาวเบสเขาก็ได้ unfollow ไอ จี ของหนุ่มแพทริก SPD หรือว่าแพทริกปวริศเนี่ยคุณผู้ชมและก็ลบรูปคู่เนี่ยเกลี้ยง ไอ จี เลยนะฮะโดยยังไม่ได้เผยสาเหตุว่าเพราะอะไรท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆที่เชียร์คู่นี้อยู่นั่นเองล่ะฮะ จนกระทั่งต่อมาครับก็เป็นการตอกย้ำกระแสดราม่าเนื่องจากฝั่ง ไอ จี ของแฟนคลับแพทริกนะฮะก็ได้ออกมาประกาศว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้ออกรายการแฉคู่กับเบสในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะโดยระบุว่าอัปเดตรายการแฉในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมในส่วนของน้องแพทริกไม่ได้ไปออกในรายการแล้วนะคะอัปเดตในส่วนของน้องแพทริกนะคะให้กำลังใจกันและกันไม่ดราม่ากันนะคะ แต่สำหรับคู่สาวเบสและแพทริกนะคุณผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นยูทูบเบอร์ฮะที่แฟนคลับเนี่ยก็ต่างพากันฟินลุ้นสถานะอย่างมากเลยอยากจะให้เป็นคู่จริงเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยกันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเคมีก็เข้ากันสุดๆเลยแถมฝ่ายชายเนี่ยยังเคียงข้างในสถานการณ์ในช่วงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่าปัญหาครอบครัวรวมไปถึงไม่นานมานี้นะฮะเบสก็ยังได้ควงแขนแพทริกเนี่ยไปงานแต่งของพี่สาวพี่ชายอย่างเมย์แล้วก็ไฮโซบิ๊กซึ่งสาวเมย์เองนะฮะก็ยังเอ่ยปากเชียร์คนนี้อีกด้วยแหละคุณผู้ชม ล่าสุดนะครับสาวเบสได้มาออกรายการแฉนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้นะฮะเธอก็ขอฉายเดี่ยวมาคนเดียวแบบไร้เงาหนุ่มแพทริกเลย ซึ่งทั้งคู่นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะคุยกันได้แค่เพียง สอง เดือนนะฮะในการเป็นคนคุยกันนี่แหละคุณผู้ชม งานนี้นะฮะสาวเบสก็ยังได้เปิดใจนะว่าเป็นการจบกันไม่ดี อีกฝ่ายเนี่ยมีคำพูดบางอย่างที่กระทบจิตใจทำให้ผิดหวังไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ซึ่งสาวเบสเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยแฉติดต่อเบสคนเดียวและเบสก็อยากให้พี่เขาเนี่ยลองทำงานกับเบสบ้างตอนแรกเนี่ยหนูบอกว่าพี่มดดำคนคุยหนูเนี่ยเขาอยากมาออกมาด้วยกันได้ไหม ในส่วนเรื่องรูปใน ไอ จี เนี่ยสาวเบสบอกว่าหนูเนี่ยลงรูปกับเขารูปเดียวมีกับเพื่อนด้วยกับแฟนคลับด้วยเป็นรูปรวมแต่เราเนี่ยเอาออกยังไม่ได้เป็นแฟนเป็นคนคุยแล้วก็ศึกษากันอยู่ พี่เขาเนี่ยเข้ามาจีบหนูหนูไม่เคยจีบผู้ชายก่อนนะมันเกิดจากเราเนี่ยไปถ่าย YouTube ด้วยกันไม่มีใครชงอะไรนะพอดีวันนั้นเนี่ยหนูไปถ่ายกับพี่สไปร์ เอส พี ดี เนติเจนเนติรัตนไพบูลย์แล้วพี่สไปร์เนี่ยเขาก็อยู่กับพี่แพทริกก็เลยได้เจอกันไม่มีใครชงไม่มีใครเป็นพ่อสื่อแม่สื่อเลยบังเอิญเจอกันเฉยๆเขาก็แลกไลน์คุยกัน คอนเทนต์เนี่ยมีแค่สามคลิปเองค่ะแต่คนเชียร์เนี่ยหนักมากเลยตั้งแต่คลิปแรกทุกคนเนี่ยก็ยุหมดเลยพี่ๆดาราก็ยุทุกคนเลยปรากฏว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่เราเนี่ยไม่ไปต่อเป็นเหตุผลของหนูกับพี่เขาจริงๆเนี่ยวันนี้พี่มดดำก็ติดต่อเบสมานานแล้วก่อนจะมีข่าวพ่อด้วยซ้ำบางทีเนี่ยเราก็รักเอ่ยอยากให้ผู้ชายมาออกด้วยแม่ก็อยากให้มาออกด้วยกันแม่ก็เชียร์ผู้ชายทุกคนเลย ซึ่งสาวเบสเองเนี่ยก็ยอมรับว่าตนเนี่ยเป็นฝ่าย unfollow นะฮะซึ่งทางด้านของสาวเบสก็ยังบอกว่าขอไม่ตอบว่าฝ่ายชายเนี่ยไปคุยกับสาวอื่นนะฮะแต่บอกว่ามันมีคำพูดบางอย่างเนี่ยที่กระทบจิตใจแล้วก็ทำให้เธอเสียใจแล้วก็ผิดหวังนั่นเองนะฮะซึ่งเธอบอกว่าหนูเนี่ยเป็นคน unfollow เองแต่ที่หนู unfollow เนี่ยมันก็มีเหตุผลส่วนตัวหนูเป็นคนคิดวิเคราะห์อะไรรอบคอบแล้วเพราะเราเจอดราม่ามาเยอะแล้วการที่เราเนี่ยจะทำอะไรเราคิดแล้วการที่หนู unfollow เนี่ยคือคือเราเนี่ยทบทวนตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยไม่ไปต่อจริงๆแต่คนคุยบางคนก่อนหน้านี้เนี่ยที่คุยแล้วก็เลิกคุยกันเนี่ยหนูก็ไม่ได้ unfollow นะมันแล้วแต่เคสจริงๆว่าผู้ชายเนี่ยกระทำกับเรายังไง ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ได้งอนแต่ว่ามีเรื่องบางอย่างนี่แหละด้านพี่มดดำก็ถามต่อว่าแพทริกไปคุยกับคนอื่นเหรอเธอก็บอกไม่รู้ไม่บอกแต่เธอก็พูดขำๆไปนะฮะ อ่าพี่มดดำก็ถามต่อว่าเจ้าชู้ไหมนะเธอก็บอกไม่รู้ไม่บอกนะแล้วก็หัวเราะนะฮะ ซึ่งเธอก็บอกว่าแต่เอาจริงๆเนี่ยการที่เราเป็นคนคุยกันเนี่ยหนูแมนอยู่แล้วคนคุยเนี่ยมันไม่ใช่แฟนฉะนั้นเนี่ยเขาจะคุยคนอื่นจะชอบคนอื่นจะคุยกับเราน้อยลงหรือชอบเราน้อยลงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่มันมีคำพูดบางประโยคที่เคลียร์กันแล้วเนี่ยมันกระทบจิตใจเรามันเสียใจ เราก็คาดหวังว่าเขาดีมากๆเหมือนที่ทุกคนเชียร์แต่พอบางอย่างเข้ามาอุ๊ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนบอกหรือว่าอย่างที่เราคิดมันก็ผิดหวังแหละเราก็ unfollow ไปเลยแต่ก็ไม่ได้คิดจะกลับไป follow นะเพราะว่าตัดสินใจแล้วจริงๆซึ่งสาวเบสเนี่ยยังยกมือไหว้นะบอกว่าขอให้ว่าแค่ตนก็พอขอโทษแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวังซ้ำๆนะฮะซึ่งสาวเบสก็บอกว่าหนูเนี่ยอยากจะบอกว่าหนูขอโทษค่ะถ้าจะว่าเนี่ยให้ว่าที่หนูเลยหนูเคยมีประสบการณ์มาแล้วเรื่องคู่จิ้นหรือเรื่องคนรักแต่ว่าหนูก็ยังทำมันซ้ำๆทำให้แฟนคลับเนี่ยผิดหวังทำให้ชาวเน็ตเนี่ยมาด่าบ้างอันนี้เนี่ยให้โทษหนูเลยค่ะขอโทษจริงๆครั้งต่อไปเนี่ยถ้าหนูมีความรักหรือมีคนคุยเนี่ยหนูจะคิดให้รอบคอบมากขึ้นค่ะขอบคุณแฟนคลับมากๆที่หนักแน่นสนับสนุนเบสทำให้เบสเนี่ยมีเงินมาจ่ายค่าบ้านมีเงินใช้หนี้ให้พ่อด้วยหนูรักแฟนคลับมากๆอยากให้รู้ว่าทุกอย่างที่หนูทำจริงใจกับแฟนคลับและเอาตรงๆเอาจริงๆไม่เคยหลอกลวงอะไรที่หนูผิดพลาดหนูขอโทษค่ะและขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวเบสด้วยแล้วกันนะครับขอให้ผ่านดราม่านี้ไปให้ได้ไวๆแล้วกันนะฮะ TOP DARA ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ